I think this is such a bad area. can like I? Yeah, there was no grass over there. Uh, okay. Can I, I, can I use that for a minute, Matthew? Nice one, bro. Cheers. No! Pass through, you know. through the house. You're not leaving it like that. I oh, yeah, Look. <laughs> it's a pretty shabby king, man. I'm so confused. <laughs> I think that exactly so bad. Why is there water on it? Oh, dude. Ooh. Did

ที s i ิค maybe you can put the wood เน a ่ย the the gate เนี่ย the end ไปก็ดูอีกหน้าเดนยุทโยุทโธว่ายทเ็ดานหน้าหรือด้าหลัอะไรดิฟนจะสงเออดึงเอาดึงเอามันไม่ออกหรอกนะจริงอระ ดึงเอาดึงเอาแม่วุู้แันทีฟคือแข็งแรงแต่มันอลกอมานล้วทิยติดึงเอาเร็วกว่านะดึงเอาอ่ะพอมันโดนอ่าแดดมันก็ตายหรืเปล่า สันแคนเทียวเดีมันน่ะไม่ตีแข็งแรงกว่าเจสิกาแล้วเนี่ย แตดดีดีมือนในทางหนาวโอ้วักทิวทำเก่งเว้ยจสสิก้าทำไมทำซาจังเาสโลอายุหนึ่งต้นหมด ตายไปหมดแล้วมังเกี้ <Yeah. S 1> ใช่ไหมอืมจนหมด <c oughs> ท้องฟ้าสวยสวย ต้นเชอรี่ตน้นเชอรี่ตน้นเชอรี่ร้อนเหรอเทียวยู่งฮอตหนาวก็ดอกือเลือดถอดทำไมอือืมเน็กมัน ในสี่วันในสี่วันแมทธิวเจ็ดเทพันตี้เจ็ดเออยี่สิบแปดหรือยี่สิบเก้าดิสมันเหรอเทพันตี้เอกหรอเทพันตี้นายดิสมันเทพันตี่นายม่บี อ๋อเหรอจริกสาซัม if if you b <laughs> oh, i r t เดย์อีทเวนตีไหนซัมยียอยูโ o half birthday ยิ่งกูรักแมทธิวอืม เออให้แม่ทีเป็นคนกว่าแกเป็นคนดึงไอทีเดตาวเซนคัมมิ่งเย่ๆเบตวอลตอบเจีซิก่ดีดิ นองเพิ่งหยามยายเพิ่งถือขายฮะสวัสดีทูเบ่ ไทโบดีกว่าเชิดเชิดสวยไหมฮึวัตเวิร์กรีบไปทำรีบไปทำเดีดีๆเดี๋ยวจะได้ออกไปช้อปปิ้งไว โอ้แม่มนมอมบริคารเต็มอีกแล้ว